สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้เป็นวันที่19ครับ19กุมภาพันธ์2567ครับ มื้อนี้มาออกแปลกๆพี่น้องครับ นายห้างนายฮ้อยภาคกลางเพชรบุรีราชบุรี เพิ่นซื้องัวน้อยๆพี่น้องครับตั้งแต่หมื่นหลอดลงมาฮอด5,000เพิ่นซื้อหมดครับตัวน้อยๆ เป็นตัวผู้ครับ ผู้น้อยๆเด้อพี่น้องเด้อ น่าจะมีออเดอร์จากทางต่างชาติพี่น้อง ออกมาเลหรืออาจจะไปเข้าคอกขุนก็ได้ครับ ซื้อถือได้พี่น้องครับบ่ได้ซื้อแพงแต่ว่ามันต้นน้อยๆนะผมเห็นแล้วเมื่อกี้ครับเต็มรถเลย10ล้อรถพ่วงคุณนะ พ่วงคุณ แม่ไม่เลยพี่น้องคุณ ส่วนตัวใหญ่ๆจังซี่เด้อตัวใหญ่ๆจังซี่นี่ ราคานี่ 30,000 40,000 นี่ก็ยังบ่ทันได้ขายกันอยู่ นี่ครับ ตัวนี้เท่าไหร่ผมคงเท่าไหร่ลูกหัวหน้านี่ เอาเท่าไหร่นี่
6,700
16,700ตัวบอกแค่ยังซ้ำสร้างพี่น้อง 16,700 บาทไปยัง
เขาก็ไม่ค่อยหาพันเดี๋ยวเขามาเสียเปลี่ยนหาน้องว่าแม่หัวลุงไง
เท่าไหร่พอแม่ลูกตัวนี้
โอ้ยแม่ลูกพ่อใหญ่20,000หน่อยๆเอาเอ้ยโชคดีเอ้ย
เนาะ20,000เท่าไหร่เท่านั้น
20,000
เท่าไหร่ 20,500ครับ โอ้ตัวบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย บ่เป็นหยังเดี๋ยวเบิ่งให้เบิ่งให้ 20,500
จะบอกกันบ่ได้ยากหรอกตัวนั้นเดี๋ยวค่อยเคลียร์
นี่ 20,500ตัวนี้ 21,500เอาออกมาแปลกๆพี่น้องมื้อนี้เด้อ ออกมาแปลกๆตัวนั้น 40,000 นั่นแม่บักใหญ่เลยนั่น แม่บักใหญ่ตอนนั้น 40,000
รับว่าม่าน
ตัวผู้บักหลายเลยพี่น้องครับตัวผู้เทียบเลยมื้อนี้ นี่ผู้น้อยสิเขาซื้อกันนี่ ประมาณ 7,500 ต้นน้อย
แม่ลูก
นี่ผู้น้อยๆสินี่ นั่นลูกมันตัวนี้แม่นตัวนี้
ให้เป็นเหล็กไปเลย ผมสิได้ขาย
นี่ กระปอดกระแปนสิครับ ออกหัวหน่อยๆได้มื้อนี้พี่น้องครับ ออกหัวหน่อยออกหัวหน่อย
อ๋อ
เพิ่นสิขายตอนนี้ตัวนี้
ถามมันลูกมันค่อยจะบาท
ไปยางไปเบิ่งข้างหน้าก่อน
ขายจะโอนทีเดียวเลย
ขายได้อยู่ครับพี่น้องมื้อนี้แต่ว่าต้องถืออีหลีอีหลี นี่ตัวนี้ ขายแล้วบ่ตัวนี้เท่าไหร่เท่าไหร่ซื้อมาเท่าไหร่ เอาไปใส่อะไรนี่ เอาไปใส่ ซื้อเขาแล้วบ่
นั่นเพื่อนนั่นซื้อเนี่ย
ตัวไหนตัวไหนหัวหน้า ตัวละ14,000บ่
24,000
ฮะ
24,000ครับ
สองตัว สองตัว24,000ตัวละ12,000สองตัวตัวละ12,000สำนันไปละ นี่เห็นว่าพ่อพี่น้องครับตัวนี้ขายได้อู้บักใหญ่เลย แต่ขันบักขายดีคือบักหมื่นหลอดลงมานี่ขายสุดตัวเลย ตัวผู้เด้พี่น้องแสดงว่ามันมี เท่าไหร่นี่ แม่ลูกบ่พ่อ
แม่ลูกครับ
เท่าไหร่ครับ
35ครับห้อง
ลูกผู้เนาะ
ลูกกูครับ
35ใหญ่หนึ่งโค้งบักใหญ่เลย
คมใหญ่สดดีครับ
ตัวผู้เอาไปก่อน พูน เสียงแกเนี่ยไปเต็มรถเลยนะพี่น้องครับตัวผู้หน่อยเต็มรถเลยเมื่อกี้35 35,000ครับนี่แม่ลูกลูกแม่เนาะไปลูกผู้
ลูกกูครับ
เอางัวบ้านไหนล่ะ
ตัวบันหอยครับ
ใส่เบอร์มาให้ผมเนี่ย
เบอร์โทรบ่ครับ
ครับ
081
ครับ
264 2852
ครับ ทำไม
0812642852
35,000
ครับห้องครับ
ห้องไว้ดอกพี่น้องครับ
ห้องไว้ดอกพี่น้อง
ให้พี่น้องทำบ้านต่อกันเอา ฝุ่นกันไงคือเก่าครับเพื่อนนี่
แม่ลูกครับ
เอาไว้ก่อน ค่าเบี้ยก็บ่ได้จ้ะ
15,000ครับ เท่าไหร่ครับเท่าแก่ ยังเลย
ซื้อไซส์ขนาดไหนพี่
อ๋อผมซื้อมาโครงครับโครงติดเนื้อ
โครงติดเนื้อใช่ไหมประมาณเท่าไหร่
ก็ประมาณรอบ20,000
เริ่ม
15,000 16,000เงี้ย
15,000ใช่ไหมโครงติดเนื้อมาจากไหนครับนี่
มาจากสุพรรณ
โอ้งัวโค้ง
ขายเบิร์ดเราบอกว่า
สิหายากอยู่เด้องัวโค้งพี่น้องงัวโค้งมันเขาซื้อไปหมดหรอ งัวผู้ลูกแม่
แม่ลูกครับแม่ลูก ไปบอกกับมัน หาห้อง
ลูกแม่แม่
จำคนยัง ขาย สองครับคนตัว
เท่าไหร่พอต่อเท่าไหร่
ห้องให้ต่อ
30,000บ่
ต่อทำนั่น
แม่ลูกลูกแม่30,000พอตอนอยู่ครับซ้ำนี่ ตายแล้วมาแล้วเว้ย
ไม่พร้อมเสื้อไง
โอ้ยตายมากไรมันนี่เว้ย
จังน้อยมันก็
ลงมาจากรถ เอ้า หอยตายเอาแล้วเว้ย เอาวงนี้วุ่นแห้งตอนนี้ คึกคักคึกคักมือนี้ครับพี่น้องครับ วุ่นร้ายเลยนี่ ผมสิไล่ราคาอย่างเดียวเลยพี่น้องเด้อ ส่วนต้นน้อยๆเขาคือสิขายในตลาดนี่ล่ะ ส่งในที่มันขายอะไรผมจะถามให้พี่น้องเบิ่ง นี่ปูน้อยจังซี่
พักไทยดีเลยแต่ว่าผมรอดคนเดียวมันผมถามเดียวหรอก
ซื้อง้อผูก็ไอ้มือนี้เว้ยแปลกๆมากแปลกๆว่ะปูนี่น้อยครับ ซื้อขนาดใดลูกหัวหน้า
ผมซื้อรอดครับรอด
รอดเท่าไหร่รอดมือ
รอดลักครับรอดหมื่นครับ
เท่าไหร่ซ้ำนี่บ่ เดี๋ยวเบิ่งนี่เนาะซ้ำนี่เนาะ
ครับผม
นี่รอดหมื่นพี่น้องครับนี่เด้อซ้ำนี่เด้องัวผูได้ต้องเป็นงัวผูพี่น้องครับรอดหมื่นลงมาหอด5,000นี่ได้ขาย เลยพี่น้องครับเอามาขายรถ นี่ซ้ำนี่พี่น้องเด้อตัวผู รอดมือลงมาเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับแม่น
ลักมือลงมาอะไรหมดเลยเขาซื้อหมด สมพอดอกเต็มรถ ทั้งเพชรบุรีเต็มเลยเหมือนอาญาอยู่นี่เขาซื้อไว้นะ เอาพี่น้องครับงัวผูขายได้มื้อนี้
พ่อจะไหวไหวตามมันเบิดหัวใจเกิดตกตกตาตุ้ม มันว่าผมไปคำเดียวเลย
เออมันก็เป็นไม้ที่ดีพี่น้องแต่ว่ามันต้องเป็นงัวผูอีหลีเด้ นี่ชุดนี้
เจ้าหัวเฟล คนสิได้เลี้ยง
แล้วก็ซื้องัวโค้ง 12,000 13,000 14,000ในห้อยจากข้างขากลางเมื่อกี้ผมถามเขาให้ งัวโค้งคือสิบ่เหลือหรอกมั้งเขาซื้อหมดเลยนี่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 งัวโค้งครับนี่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 ไปแล้วนี่ นี่ไปแล้วครับนี่ นี่ไปแล้วครับจุงไปแล้วนะ งัวโค้งงัวโค้ง ปึ๊บโอ้ยแลนโค้งมาเนาะระวังชนเขา กินก่อน
เอาที่
จักบาทไง
บอกมันที่ไหนมันทำนั่น
จักบาท
ใส่ครับนี่บ่
นี่
หมื่นกว่าบาท
ตัวนั้นกว่าจักบาทเลย
ตัวนี้บ่สองกว่าแน่
ของแม่สองเลยบ่
ตัวไหน ถึงสองอยู่ว่าพอตัวนี้
ถึงอยู่ครับถึง ซื้อสองกว่าแน่แล้วล่ะ ตัวนี้จังหมื่นกว่าบาท
เอาคนห้องไว้ซื้อดอกพอ ห้องไว้ห้องพี่น้องมาต่อดอก ตัวหน่อยกับตัวใหญ่ ตัวนี้20,000เพิ่นว่า เออก็งามของเราอยู่ดอกพ่อราคาเราอยู่ดอกครับตอนเราเด้อพี่น้องเด้อ
มันก็ตะกี้ก็24,000น้ำงามนี่ล่ะ
เออนั่นแหละ เครื่องกระดำพี่น้องครับเอา ต้นนั้นเท่าไดหมื่นเท่าไหร่อ่ะหมื่น
ตัวนั้น13,000อยาก
โอ้ยอยากได้เด้อเอา นี่พี่น้องงัวโค้งสินี่เขาซื้อนี่ เท่าไหร่นี่เฮ้ยซื้อไปเท่าไหร่นี่งัวโค้งสินี่ 3,700 3,700นั่นไปนั่นหน่อยๆนั่น ว่าก็สร้างว่าเลย <laughs>
สามกันยังว่ามันราคาโบราณแล้ว
โอ้ย มันแพงกว่าหมูตัวนี้มันถือกับหมูตัวนี้หมูตัวหนึ่งหมูจีก็แพงกว่าได้พี่น้องตัวนี้
บ่สู้เป็ด
20,000เนาะตอนนั้นหมื่นเท่าไหร่ก็
13,000
13,000ใส่เบอร์ผมเร็ว
081
ครับ
263
263
4171
081 263 0
4171
0เอาไหม
081
ครับ
263
ครับ
4171
ครับผม20,000กับ13,000 เอา
นี่มันยังบอกอีหลีได้นี่ บ่ขายของหรอกเดียว
500เด้อ
โอ้
500
คุณนับเงินใส่กันมาที่พุ่นขายได้เสา
ขาย 33,000
ตัวละ 3,500 ก็มีพี่น้อง งัวโค้ง ผมเพิ่งเห็นเมื่อกี้นั่น
อันนึงก็ให้คน
โอ้ ให้ไปเฮ็ดหยังน้อยคือนี่บ่ฮู้ เอาไปใส่หญ้าให้มันอ้วนเนาะ
อยากให้